หลังจากที่พี่โจยมนิลสาวน้อยเพชรบ้านแพงเจ้าของซิงเกิลเพลงจบแบบเท่ๆได้เข้าแจ้งความเนื่องจากครอบครัวโดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกสูญเงินกว่า สอง ล้านบาทเมื่ออาทิตย์ก่อน ล่าสุดตำรวจก็สามารถจับเจ้าของบัญชีที่ครอบครัวพี่โจถูกหลอกให้โอนเงินได้แล้ว และกำลังขยายผลต่อถึงตัวการใหญ่ต่อไป งานนี้เราไปฟังความรู้สึกของพี่โจกันค่ะ
ตอนนี้คือจับได้สองรายแล้วครับ เป็นหนึ่งชายหนึ่งหญิงหนึ่ง
อ่าฮะ
ก็มีแฟนคลับถามมาเยอะว่าจะได้ตังคืนไหมเงินสองล้านเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
จะตามแบบไหน มันก็เริ่มจากกระบวนการ
ค่ะ
นะครับ ซึ่งตำรวจก็ทำตามกระบวนการถือว่าเร่งรัดคดีได้อย่าง อย่างรวดเร็ว หรือจับกุมได้อย่างรวดเร็ว แต่ว่ามันต้องเริ่มจาก จากตัวเล็กเนาะ จับตัวเล็กแล้วก็ค่อยค่อยค่อยบงการหรือค่อยสาวไปหาตัวบงการใหญ่
ค่ะ
ค่อยสาวเราเรื่องไปหาตัวการใหญ่ครับ
อืม เราคาดหวังว่าเราจะได้เงินสองล้านคืนไหมคะพี่
ก็มีหวังลึกๆอยู่ครับ แต่ว่าคงคงเป็นไปได้ยาก คงเป็นไปได้ยาก แต่ก็ต้อง ต้องสู้แล้วก็เผื่อดวง เผื่อโชคชะตาเข้าข้าง ประสบการณ์จากเรื่องนี้ก็คือ ถือว่าเป็น เป็นเคสของแฟนคลับแฟนเพลงที่เรามาเผยแพร่ เผยแผ่ตีแผ่ให้สำหรับแฟนเพลง แล้วก็ประชาชนคนธรรมดา ซึ่งหลายคนมากทักมาบอก โอ้ดีโชคดีนะที่ได้ดู ได้ดูข่าวหนุ่มโจ หรือได้เห็นหนุ่มโจมาเผยแพร่มาบอกว่า อ่า เป็นแบบนี้ก็เลยตั้งรับทันไม่งั้นอาจจะโดนอย่างเงี้ย ตอนนี้คอลเซ็นเตอร์มันโทรหา มัน มันโทรหาเยอะมาก มันสุ่มแบบ ตอนนี้ระบาดหนักเลยนะครับ
อือฮึ
หลายคนก็ทักเฟซมาบอกว่า โอ้โชคดีนะที่ได้ดูคลิป โชคดีนะที่ได้เคสหนุ่มโจมาบอกเพื่อเป็นอุทาหรณ์ เพื่อเป็นวิทยาทานก่อนไง อยากจะฝากไปถึงคอลเซ็นเตอร์ก็คือหยุดเถอะ ผมว่ามัน มัน หรือคนที่สำคัญตัวแรกอีกก็คือคนที่ ที่เห็น เห็นแก่รายได้เล็กๆน้อยๆเนี่ย
ค่ะ
ห้าร้อยพันอย่างเงี้ย
อือฮึ
ท่านเห็นแค่รายได้ห้าร้อยเนี่ย แต่ท่าน ท่านไปเปิดบัญชี แล้วเอาเอ
อืม
ที เอ็ม ให้คนอื่นให้โจรอย่างเงี้ย ผมว่ามันไม่คุ้ม โดนจับมา
อืม
มัน มัน มันก็ไม่คุ้มแล้วก็ฝากไปถึงแก๊งใหญ่ๆ
อย่าทำดีกว่า
หรือก็เลิกเถอะครับ ทำนาบนหลังคน
อืม
มันไม่ถูกต้อง มันไม่ดีครับ สักวันเดี๋ยวกรรมก็จะตามสนองท่านเอง
ข่าวลูกทุ่งขอให้คุณตำรวจตามจับคนร้ายให้ได้ไวๆนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้พี่โจยมนิลด้วยนะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งออนไลน์ และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย